มีคำถามมาหาครูว่าครูช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย ถ้าจะนำของเข้าในเขต free zone มันจะเป็นยังไง ซื้อของจากในประเทศแล้วส่งเข้าไปในเขต free zone มันจะเสียภาษีไหม ครูบอกเลยไม่เสียภาษี เพราะเขตนั้นเป็นเขต free zone ต่อให้ข้างนอกซื้อขายกันมี VAT 7% แต่ถ้าในเขต free zone ไปซื้อปุ๊บ ส่งเข้ามาใน free zone เป็น 0% ทันทีจะจ่ายแค่ค่าของ เพราะว่าในเขต free zone เป็นเขตส่งเสริมการลงทุนอยู่แล้ว ครูยกตัวอย่างนะคะ เขต free zone ก็อยู่ในอุตสาหกรรมที่เขียนว่าเขต free zone อยู่ในประเทศนี่แหละค่ะ แต่มันเปรียบเสมือนดินแดนต่างประเทศ แล้วเขาต้องการที่จะซื้อพวก raw mat วัตถุดิบเข้าไปผลิตเพื่อการส่งออก แล้วบริษัท ABC ที่อยู่แถวระยองแถวสมุทรปราการ ต้องการที่จะขายของให้กับเขต free zone ก็สามารถที่จะขายได้ แล้ว free zone ไปซื้อของพวกนี้เวลาของที่จากระยองสมุทรปราการมาส่งให้เขต free zone อะเวลาทำอินวอยมาภาษีจะเป็นศูนย์จะไม่มี VAT 7% แล้วเวลาส่งของเข้ามาในเขต free zone อะต้องเดินพิธีการขาเข้าด้วยนะคะ เพราะมันเหมือนดินแดนต่างประเทศ แต่ว่าไอ้ตรงส่วนที่ว่าขายให้ free zone แล้วเป็นศูนย์แล้วคุณจะไปตั้ง VAT ทำ VAT อะไรกับในฝั่งบัญชีนั้นอะคุณต้องคุยกับบัญชีแล้ว เพราะว่าครูไม่ได้รู้ลึกไปถึงตรงนั้น ครูรู้แค่ว่าส่งของเข้าเขต free zone มันภาษี 0% เพราะเขาส่งเสริมการส่งออกอยู่ ก็ประมาณนี้เลย ยังไงก็เรียนรู้เยอะๆนะคะ พัฒนาตัวเองเยอะๆ ทำจัดซื้อต้องเก่งจัดซื้อ ครูหวังอย่างนั้นจริงๆ ยังไงดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จากใจ Kruthanya ค่ะ